ช่วงนี้สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
ช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัสทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนั่นเองนะครับผม
ครับผม
มาก่อนที่จะตอบคำถามเรื่องดนตรีกันนะครับ มาย้ำ SMS แล้วก็อ่าน SMS กันสักนิดนึง เพราะว่ามีคนส่งมาเยอะมากนะฮะถ้าคุณจะตั้งชื่อเพลงโดนๆสักชื่อหนึ่งคุณจะตั้งชื่อเพลงว่าอะไรนะครับผม ก็มีเพลงชั้นสีดำเธอสีชมพู เพราะเป็นตัวแทนของผู้ชายผู้หญิง
อ๋อ
มีเพลงมีดหั่นหมูเพราะพบรักขณะหั่นหมู
อืม
เอา <laughs> อาจจะเจอกันในตลาดอะไรเงี้ยนะฮะ
<laughs> มีเพล
อันที่
งนี้เพราะที่สุด เพราะเพลงนี้เพราะที่สุด
โอ้โหเอางี้เลยมั่นใจมากนะครับผม
โอ้โห
โอเคก็
อ้าวเมื่อกี้มีชื่อโดนมากเลยอ่ะที่ อะไรเราจะ
เพลงโดนเพราะมันโดนอะครับ
ไม่โอ้โห
อะไรนะ
สัญญาอะไรนะ
อ๋อพอแค่นี้แล้วกัน
อะไรสัญญา อ้าว โธ่เขาอุตส่าห์ส่งมาไม่อ่านเหรอครับ
โอ้นั่นน่ะ
อันนี้พี่เคนให้ผมอ่าน
แต่เขาส่งมาไงเราไม่รู้ส่งมาไงก็อ่านอย่างนั้น
ชื่อเพลงว่า <laughs> เราจะทำตามสัญญาเพราะเพื่อความสงบสุขของทุกคน
ทำให้ได้นะครับพูดแล้วเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับมีหลายๆข้อความขอบคุณมากๆยังส่งมาได้อีกนะครับ
เป็นไงครับชื่อเพลงดูน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจครับชอบชื่อเพลงเขียงหมูเลยนะครับ
<laughs> พบรัก
มีดหั่นหมู
มีดหั่นหมูครับ
มีดหั่นหมู
ดูแบบมีกิมมิคดีครับ
ก็เหมือนบางเพลงเขามีอะไรขาหมูอะไรก็กลายเป็นชื่อเพลงได้นะฮะ
ขาหมู ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องดูกันข้างในอีกทีหนึ่งว่าพอออกมาเป็นเนื้อแล้วอ่ะมันจะทำให้น่าฟังหรือเปล่านะครับแต่ชื่อน่าสนใจนะ
ชื่อเรื่องอะโอเคแต่ว่าข้างในเนี่ยไม่รู้ว่าแผ่วหรือเปล่าต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นใครมีไอเดียในการตั้งชื่อเพลงอย่าลืมยังส่งมาได้อีกเยอะๆนะครับที่4642888นะครับ
อันนี้ก็เจ๋งครับ
อันไหนครับ
ฉันคือเวลาของเธอเพราะเราจะได้อยู่ด้วยกันทุกเวลา
โอ้โหอันนี้แซบอันนี้แซบ
โอ้นี่ดูมาจากเว็บอะไรบ้าง
ชื่อเพลงนี่มันสำคัญตรงที่ว่ามันเหมือนกับเรียกให้คนเข้ามาดูเรียกให้คนเข้ามาฟัง
ครับ ครับ
มันเหมือนกับตั้งชื่อหนัง
ครับ
ชื่ออะไรสักเรื่องหนึ่งชื่อหนังสือด้วยซ้ำนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆผมชอบหมดเลย
ครับ ครับ
ทุกคนมีครีเอทีฟดี
ครับ
หรือเจ้าอีกครับ
เก็บตรงนี้เอาไว้
ครับ <laughs> ไม่ทันเลยใช่ไหม
<laughs> มีไหมครับ
ครับเก็บตรงนี้เอาไว้แล้วไปขยายต่อครับ
เก็บวิธีคิดเนี้ยไว้แล้วก็เอาไปใส่ในเพลงถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยเป็นชื่อเพลงได้แสดงว่าคุณคิดคำที่จะใส่ในเพลงได้
ครับ
อย่าไปคิดแค่ว่าดีแค่ชื่อเพลงแล้วไส้ในก็แบบเหมือนเดิมแสดงว่าครีเอทีฟคุณเอาไปใช้แต่ละจุดแต่ละจุดได้ผมว่ามันจะทำให้เพลงนี้น่าสนใจทั้งเพลง
ครับ เพราะฉะนั้นใครที่ส่งชื่อเพลงมาคราวหน้าลองส่งมาเป็นเพลงก็อาจจะ
ได้เลย
ได้เรื่องเหมือนกันนะ ลองดูแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่ะโอเคครับพี่เคนครับมา Review ของหน่อยครับวันนี้
ครับผม ก็เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า สำหรับคนที่ชอบซ้อม หรือส่งเสริมให้คนซ้อมมางั้นเถอะนะครับเพราะหลายคนเนี่ยชอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะทำไมทำไม่ได้เลยครับพี่ทำไมทำไม่ได้เลยครับยังติดปัญหานี้ก็จะถามว่าแล้วคุณซ้อมมากพอหรือยัง
ซ้อมดนตรีนะครับ อืม
บางทีซ้อมแค่แบบชั่วโมงเดียวรู้สึกว่ามันมากเหลือเกินอะไรเงี้ยแต่จริงๆนักดนตรีอาชีพเขาซ้อมกัน 2-3 ชั่วโมงหรือบางคนอาจจะถึง
โอ้ยครับ
8แล้วไม่ใช่แค่ วันเดียวของต่อเดือนอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เขาทำกันทุกวันทุกวันทุกวันซ้ำไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันไม่ได้อันนั้นค่อยมาว่ากัน
ทุกวัน อืม
แต่บางทีบางคนซ้อมแค่ชั่วโมงเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอุปสรรคในการซ้อมมันก็มีหลายอย่างบางทีเราไม่สามารถพกพาไปได้หรือว่าอย่างกลองอย่างเงี้ยการจะเอากลองให้ทั้งชุดก็ลำบากอันนี้มันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ตอบโจทย์ก็คือน้ำหนักเบามากนะครับสามารถพกใส่กระเป๋าไปได้แล้วก็สามารถซ้อมได้อย่างเช่นนั่งอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นที่โล่งๆไม่มีใครอยู่แต่เราไม่มีที่วาง
อืม
หรือถ้าเกิดสมมติเนี่ยเป็นแผ่นอย่างเงี้ยครับ มันไม่มีที่วางแล้วจะซ้อมมันลำบากจะมาวางบนนี้ตีอ้าวตกอีก
อ่า
หล่น
โอ้ ลำบากอีกนะฮะอันนี้ก็เลยทำเป็นการตอบโจทย์ออกมาให้สามารถ <laughs> นี่เขาใส่แบบนี้ก็ได้นะครับก็คือล็อกกับขาไว้เลย นี่ ปึ๊บ เหมือนสนับเข่าแต่ไม่ใช่ฮะ ทีนี้เราก็สามารถซ้อมได้แล้ว
อืม
น้ำหนักเบาด้วยแล้วก็ ไม่หล่นนี่ไม่หล่นสามารถเหยียบกระเดื่องไปได้ด้วย
อ่า อืม save พื้นที่นะครับ
ตอนนี้คือใช่ครับก็ถือว่า แต่ละบริษัทเครื่องดนตรีเขาพยายามส่งเสริมคิดค้นตอบโจทย์ในการซ้อมในการสร้างสรรค์ต่างๆนะครับอยู่ที่ว่าพวกเราเหล่าคนที่อยากจะเป็นนักดนตรีเนี่ยจะหยิบมันไป
คิดค้นนะ ครับ จะซ้อม
ใช้ให้เป็นประโยชน์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไปพันขาอย่างเดียวมันก็ไม่เก่งครับ
เออ
<laughs> มันต้องซ้อมด้วย
แต่ผมยอมรับนะครับว่าเวลาที่ผมเห็นวง
นะฮะ
ZEAL เล่นคอนเสิร์ตเนี่ยหลังเวทีเนี่ยตอนที่ระหว่างที่เขารอขึ้นคอนเสิร์ตกันเนี่ย
ครับ
พี่เคนเนี่ยจะเป็นคนที่ซ้อมแบบตลอดเวลานะครับแบบผมเห็นแกแบบแป๊บๆแกก็มาเคาะแล้วปั๊บปั๊บปั๊บซึ่งเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามือกลองก็ทำอะไรกันแต่เขาก็ซ้อมตลอด
ครับ อ๋อมันเป็นแบบ เป็นการวอร์มอะไรเงี้ยว่าเหมือนนักกีฬาหรือว่าอย่างนักเรียนอย่างเงี้ยจะเข้าห้องสอบก็ต้องมีการทวนใช่ไหมของเราก็ต้องมีการวอร์มข้อมือเพื่อที่จะพร้อมให้ขึ้นไปเล่นได้นักกีฬาก็ต้องวอร์มเพื่อที่จะขึ้นไปเล่นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงก่อนขึ้น15นาทีครึ่งชั่วโมงวอร์มไปเถอะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนื่อยเกินไป
พี่เคน อ่า อืม อ่ะ
นะครับ
โอเคได้ก็ไปหาดูกันแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้ตอบคำถามนะฮะหนึ่งคำถามวันนี้เหลือเวลาน้อยแล้วกันนะฮะขอคำถามให้พี่โจแล้วกันครับ
ครับผม ได้เลยครับ
เวลาแต่งเพลงครับชอบนึกถึงเรื่องที่แต่งไม่ออกจะต้องทำไงดีถึงจะเขียนเพลงได้ขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้ดีเลย
อืม ครับผม
ก็อย่างที่บอกคือการฝึกครีเอทีฟ
ครับ
จริงๆการแต่งเพลงไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องของเรามาแต่ง
ครับ
ไม่ต้องประสบพบเจออะไรก็ได้
อืม
เอาเรื่องของเพื่อนมาก็ได้
ครับผม
ครับ
เราเป็นที่ปรึกษาเพื่อนมีอะไรเราก็แต่งให้เขาก็ได้
ครับ
หรือเพื่อนจะจีบสาวเราก็แต่งเพลงเนี้ยให้เพื่อนเอาไปให้แฟนก็ได้
อืม
หรือเราไม่มีเพื่อนแบบนี้เลยเรา
อืม
ครับ
ดูหนังเรื่องนึงอย่าง
ครับ
อ่า
ที่บอกก็คือ ซิทหนึ่งตอนหนึ่ง
อืม
แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมีนางเอกงอนกับพระเอก
อืม
มีนางเอกทิ้งพระเอกไปมันมีได้หมดแล้วก็เอาแค่ซิทตรงเนี้ย
อืม อืม
หยิบมาเป็นแต่งเพลง
อย่างเช่นแบบบางทีเราไปดูหนังดูอะไรมาแล้วอยากจะเล่าให้เพื่อนฟังเงี้ยเอ้ยโหตอนนี้ดูมาหรือยังแทนที่จะเล่านั่งคุยลองเขียนออกมาเป็นเพลง
ใช่ ใช่ถูกต้องเอามาแต่งเป็นเพลงได้เลย
เอ อ อืม
ในหนังเรื่องนั้นทั้งเรื่องเลยก็ได้แล้วก็สโคปมาให้มันเป็นเพลงสั้นๆแค่สัก3
ครับ อืม
นาที
อืม
เนี่ยเราจะได้ฝึกการจัด เรื่องราวด้วย
นะฮะ การเรียบเรียงในหัวการเล่าเรื่องต่อเป็นฉากๆดูซิว่ารู้เรื่องไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วลองเอาให้เพื่อนวิจารณ์ให้เพื่อนฟังดูก่อน
การเรียบเรียงใช่ ใช่ครับ เพราะว่าสมัยผมฝึกเนี่ยผมอ่านหนังสือพิมพ์
เออ ครับ
ฮะ
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีประสบพบเจออะไรมาก
ครับ
ผมก็ใช้วิธีการอ่านหนังสือพิมพ์ที่เขาจะมีละครเรื่องย่อ
อ๋ออ๋อผมนึกว่าอ่านหน้าหนึ่งแล้วโอ้วันนี้โดนกรีดคอแขวนคอตาย
นี่ ปาดคอไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ได้นะไม่ใช่นะ
ใช่ครับมันจะมีซิตตรงเนี้ยมันเป็นตอนเนี่ยเรา
อืม ก็คือ situation มีสถานการณ์ต่างๆ
ใช่ ใช่
อืม
สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้หาได้รอบตัวจากประสบการณ์ของเราแค่เราตื่นขึ้นมาเอ้ยจริงๆนอนหลับก็มีแล้วนะ
โอ้โห ใช่
อ่า
ฝันปุ๊บตื่นขึ้นมาเขียนก็ได้
ฝัน รีบจด ครับ
ครับ
นะครับทุก
ใช่
ผมอ่ะแนะลองไปทำกันดูแล้วกันยังไงวันนี้ขอบคุณพี่โจ
อย่างใช้ได้หมด
ครับ
ครับ
มากครับ
สวัสดีครับ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ครับ
ครับโอเคแวะมาอีกยังไงต้องขอบคุณด้วยสำหรับฟิล์มกันรอยโฟกัสนะฮะทัชแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนั่นเองนะครับ
ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android gmmmusic บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี